สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
สลบเหมือด พระสงฆ์ไพรวัลย์ ทนายเกิดผล สวดยับ ศรีสุวรรณ ปมทรัพย์สินหลังสึก ลั่น อาตมายังไม่ตาย ศรีสุวรรณชี้ ทรัพย์สินของพระสงฆ์ที่ได้มาขณะอยู่ในสมณเพศ ต้องตกเป็นของวัด เมื่อพระรูปนั้นลาสิกขา เว้นแต่จำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนที่จะสละสมณเพศ พระสงฆ์ไพรวัลย์โต้เดือด ฉะอย่าอวดฉลาดคนเดียว แจงกฎหมายทรัพย์สินของพระภิกษุ ลั่น อาตมายังไม่ตาย ทนายเกิดผลซัด ควรเลิกมั่ว เลิกโหน ปมชี้ ทรัพย์สินของพระสงฆ์ที่ได้มาขณะอยู่ในสมณเพศ ต้องเป็นของวัด จวก นี่มันกฎมั่วแล้วจากกรณีนายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์เฟซบุ๊ก ระบุกรณีสองพระนักเทศน์ชื่อดัง พระมหาไพรวัลย์ วรวัณโณ กับพระมหาสมปอง ที่ออกมาประกาศจะลาสิกขาว่า ทรัพย์สินที่พระภิกษุได้มาระหว่างเป็นพระภิกษุนั้น เป็นทรัพย์สินที่ศรัทธาญาติโยม ได้ถวายไว้แก่ภิกษุ ในฐานะผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาทรัพย์สินเหล่านั้นมิได้ถวายเป็นของส่วนตัวของพระภิกษุนั้น แต่ได้ถวายแด่พระภิกษุในฐานะเป็นตัวแทนพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงถือว่าทรัพย์สินเหล่านั้นไม่ใช่ของพระภิกษุ แต่เป็นของวัด เมื่อพระภิกษุรูปนั้นมรณภาพลงไป ทรัพย์สินเหล่านั้นจึงตกเป็นของวัดญาติพี่น้องจะเอาไปไม่ได้ ยกเว้นไว้แต่ทรัพย์สินนั้นที่ได้มาก่อนอุปสมบทเป็นพระภิกษุและมีการจำหน่ายทรัพย์สินระหว่างยังมีชีวิตอยู่ หรือทำพินัยกรรมไว้ ซึ่งได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งหกสองสาม ทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาอยู่ในสมณเพศนั้น เมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพ ให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น เว้นไว้แต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไปในระหว่างมีชีวิตหรือโดยพินัยกรรม และได้บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งหกสองสี่ ทรัพย์สินใดเป็นของบุคคลก่อนอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ทรัพย์สินนั้นหาตกเป็นสมบัติของวัดไม่ และให้เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของบุคคลนั้น หรือบุคคลนั้นจะจำหน่ายโดยประการใดตามกฎหมายก็ได้เมื่อวิเคราะห์ตามมาตรา หนึ่งหกสองสาม แล้ว ในเบื้องต้นอาจทำให้เข้าใจผิดได้ว่า ทรัพย์สินที่พระภิกษุได้มาระหว่างอยู่ในสมณเพศ เป็นกรรมสิทธิ์ของพระภิกษุนั้น ฉะนั้นท่านจึงสามารถจำหน่ายไปในระหว่างมีชีวิตหรือโดยพินัยกรรมก็ได้แต่หากพิจารณาถึงที่มาและเจตนารมณ์ของบทบัญญัติให้ถ่องแท้แล้วจะเห็นว่าหาเป็นดังเช่นที่กล่าวมาข้างต้นไม่ กล่าวคือมาตรา หนึ่งหกสองสาม นี้มีที่มาจากกฎหมายลักษณะมรดกบทที่ สามสิบหก ซึ่งตราไว้ว่ามาตราหนึ่งภิกษุจุติจากอาตมภาพและคฤหัสถ์จะปันเอาทรัพย์มรดกนั้นมิได้ เหตุว่าเขาเจตนาทำบุญให้แก่เจ้าภิกษุเป็นของอยู่ในอารามท่านแล้ว ถ้าเจ้าภิกษุอุทิศไว้ให้ทานแก่คฤหัสถ์จึงรับทานท่านได้ข้อยกเว้นที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งหกสองสาม ว่าทรัพย์สินของพระภิกษุจะตกเป็นของวัดต่อเมื่อท่านมิได้จำหน่ายไปในระหว่างมีชีวิตหรือโดยพินัยกรรม ข้อนี้เป็นไปตามพระธรรมวินัย ซึ่งผู้ทรงศีลเป็นพระภิกษุจะพึงบำเพ็ญจาคะทำบุญให้ทานแก่คนอื่น กฎหมายจึงได้บัญญัติยกเว้นไว้ให้ท่านจำหน่ายทรัพย์สินได้ ทั้งในระหว่างชีวิตและโดยพินัยกรรม ทรัพย์ใดที่ท่านได้จำหน่ายไปแล้วเช่นนี้ ย่อมไม่ตกเป็นสมบัติของวัด ประเพณีในทางปฏิบัติของภิกษุที่เคร่งในพระธรรมวินัย เมื่อได้จตุปัจจัยมาเป็นจำนวนมากน้อยเท่าใด ท่านมักจะจับสลากแจกจ่ายไปในบรรดาสามเณรและศิษย์วัดไม่เก็บสะสมไว้ แม้ท่านจะทำพินัยกรรมจำหน่ายทรัพย์ เมื่อท่านมรณภาพก็อยู่ในหลักการของการบำเพ็ญจาคะอยู่นั่นเอง ทางวัดจะโต้แย้งเอาเป็นสมบัติของวัดไม่ได้ เมื่อพิจารณาดูถึงที่มาของมาตรา หนึ่งหกสองสาม ประกอบกับวัตถุประสงค์แล้วจะเห็นว่าทรัพย์สินที่มีผู้ให้แก่พระภิกษุในขณะอยู่ในสมณเพศนั้น กฎหมายถือว่าเป็นของที่ให้เพื่อทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่ได้ให้แก่พระภิกษุเป็นการส่วนตัว เพราะถ้าไม่ใช่เป็นพระภิกษุก็จะไม่มีคนทำบุญให้ หรือดังที่มีผู้ตั้งคำถามว่าถ้าไม่บวชจะได้มาหรือสำหรับความคืบหน้าล่าสุด พระมหาไพรวัลย์โพสต์เฟซบุ๊กในเพจไพรวัลย์วรรณบุตร ตอบโต้นายศรีสุวรรณอย่างดุเดือดในประเด็นนี้ว่า ลุงศรีแกจะโง่แล้วขยัน หรือโง่แล้วอวดฉลาดคนเดียว อาตมาไม่มีปัญหานะ แต่ทำไมช่องเจ็ดต้องพลอยบื้อพลอยบ้าจี้ตามลุงแกด้วย แล้วสื่อแบบนี้หรอที่สังคมจะฝากความประเทืองปัญญาอะไรด้วยได้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสองสาม มาตรา หนึ่งห หกสองสาม ทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ในสมณเพศนั้น เมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น เว้นไว้แต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไปในระหว่างชีวิตหรือโดยพินัยกรรม ปล.เรียนกฎหมายมาเพื่อที่จะโง่ขนาดนี้ เสียเวลาเรียนเพื่ออะไร ด้านทนายเกิดผล แก้วเกิด ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ศรีสุวรรณนี้มันกฎมั่วแล้ว ไม่ใช่กฎหมาย ทรัพย์สินของพระภิกษุก็เป็นของพระภิกษุรูปนั้น แม้ลาสิกขาไปแล้ว ส่วนจะตกเป็นของวัดได้ ก็ต่อเมื่อพระมรณภาพ และวัดรับมรดกเท่านั้น ควรเลิกมั่ว หรือควรเลิกโหนก่อนกันดีครับถ้าพระสงฆ์สึกออกมาแล้ว สมบัติส่วนตัวต้องตกเป็นของวัด ดังศรีกล่าว งั้นนายกรัฐมนตรีลาออก หรือหมดวาระ ทรัพย์สินต้องตกเป็นของแผ่นดินสิครับ ท่านศรี ตั้งสติ วางถูกกาวลงก่อน แล้วเปิดประมวลกฎหมายใหม่ ค่อยๆอ่าน อย่าใจร้อน ลาสิกขา เท่ากับมรณภาพ ทรัพย์สินตกเป็นของวัด เจริญพวง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ